สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับต่อตอร์ปิโดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาทำพิธีใหม่นะครับ เขาเรียกว่าพิธีชาลีชาลีนะครับ ชาลีชาลีนี่ก็คือเป็น วิญญาณเด็กชายเม็กซิกันนะครับ ซึ่ง เสียชีวิตจาก อะไรก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดใครรู้ว่าช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ ก็พิธีนี้นะครับชาลีชาลีที่เขาเล่นกันใน ของต่างประเทศนะครับ ก็คล้ายๆผีถ้วยแก้วบ้านเรา ซึ่งที่เราจะมาเล่นกันนี้นะครับ เราไม่ได้ลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะครับ เราจะมาแบบ ขออัญเชิญเขานะครับ ชาลีนะครับ ช่วยมาตอบคำถามในสิ่งที่เราแบบว่า อยากรู้หรือว่าข้องใจกัน เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการอัญเชิญนะครับ แต่ว่าเราเตรียมอุปกรณ์มาแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเราไปลองพิสูจน์กันนะครับว่าชาลีจะมีจริงตามที่ เขากล่าวกันมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กันเลยนะครับว่า ชาลีชาลีนี้จะมีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอ อัญเชิญชาลี ถ้าเกิดมาแล้วนะครับ ช่วยขยับดินสอไปที่ yes ด้วยนะครับ
ไม่ขยับเว้ย
เอ๊ะ ไม่ขยับ
หรือว่าต้องพูดภาษาอังกฤษวะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
เออ
คือไม่ค่อยแบบถนัดภาษาอังกฤษด้วยอะ
เอาเหรอ
ลองพูดแบบงูงูปลาปลาแล้วกัน
เออโอเค
ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวขอพูดภาษาอังกฤษแบบที่เราไม่ถนัดนะครับ ชาลีชาลี come on
ขยับปะวะ
ไม่ขยับ
กูขอลองเรียกได้ไหม
ลองเรียกดู
Come on chicken
คืออะไรวะ come on chicken
Come on chicken
chicken
เออ Come on
chicken แปลว่าอะไร
ไก่
come on ไก่ ไก่มา
ไก่มาเร็ว
ไก่มา
เออ
เกี่ยวอะไรวะ come on Charlie come on come on come on <gasps> ขยับ
ขยับ
แต่บอกว่า no ขอโทษด้วยนะครับ ไม่ได้ลบหลู่อะไรนะครับ คือมาแล้วก็ควรตอบว่า yes นะครับ ชาลี ไม่ใช่ no นะครับ หรือว่าชาลีชาลีเขาอาจจะยังเด็กอยู่ ก็เลยไม่รู้ว่า yes หรือ no คืออะไร yes ก็คือใช่นะชาลี no ก็คือไม่นะ ชาลีเหงาไหม <gasps> ชาลีบอกไม่ ไม่เหงาเหรอ สงสัยไม่เหงานะ เอ้า เมื่อกี้ยังไม่อยู่เลย yes แล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย งงกับมันจริงๆ สงสัยชาลีแบบว่าอยากเล่นกับเราอย่างเงี้ย ชาลี ชาลี ชาลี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 ลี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 ชาลีชาลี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 ชาลี
เฮ้ย เดี๋ยวมันก็โกรธมึงหรอก ไม่ล้อมันน่ะ
เหรอ
เออ
ขอกาโวอีกรอบได้ไหม
เอาดิ
ชาลี ชอบไหม ที่เราเต้นให้ดูอ่ะ ไม่ เฮ้ย เราไปลบหลู่อะไรหรือเปล่าวะ หรือว่า อ้าว
อะไรของมันวะ
นี่จะบ่งบอกถึงอะไร ผมอยากถามชาลีชาลีนะครับว่าชอบเล่นเกมบ้างหรือเปล่าครับ ชอบเล่นเกม ผมก็ชอบเล่นเกมเหมือนกันนะครับเห็นว่าแม้แต่วิญญาณหรือว่าชาลีเขาก็ยังเล่นเกมเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นเกมให้ถูกเวลาหรือว่า รู้จักเวลานะครับ ไม่ว่าวิญญาณหรือว่ามนุษย์ปกตินะครับเขาก็เห็นด้วยเหมือนกัน
อืม นี่มึงเอาผีมาอ้างเล่นเกมใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ เราต้องรู้จักว่าอันไหนคืองานให้ทำให้เสร็จแล้วเราค่อยมาเล่นเกมแบ่งเวลาให้ถูกนั่นเองชาลีครับ ทำการบ้านเสร็จยังครับ โอ้เสร็จแล้วเห็นว่าเสร็จแล้วเราก็เล่นเกมได้เป็นไงเราก็แบ่งเวลาให้เป็นประโยชน์ชาลีโกหกหรือเปล่ายังทำการบ้านไม่เสร็จก็บอกมา หืม ไม่โกหกชาลีนี่ชอบล้างจานไหม ชอบล้างจานไหมที่บ้านอ่ะ ชอบเห็นปะชาลีชาลีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับแบบว่าเด็กๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าชาลีนี่แบบว่า ทำการบ้านก็เสร็จแล้วก็เล่นเกมได้แล้วแถมยังช่วยพ่อแม่ล้างจานอีกตบมือให้เลยชาลีชอบเอลซ่าไหมครับ หืม no ชาลีไม่ชอบเอลซ่านะ
อ้าว
เพื่อนๆน้องๆก็โจมตีชาลีได้เลยชาลีไม่ชอบเอลซ่า ชาลีชาลีชอบช่องต่อตอร์ปิโดไหมอ่ะ เฮ้ย <laughs> ดีใจ ไป
มึงไปทำอย่างนี้กับชาลีชาลีได้ไงวะ
ไม่สน คุณออโต้ครับคืออยากรู้ว่าชาลีชาลีเนี่ยมันได้แค่ yes กับ no เหรอครับ
เออนั่นน่ะสิ
มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรอนอกจากคำพวกเนี้ย yes กับ no นี่มันก็ไม่มีอะไรนะ
อ่ะฮะ
ชาลีชาลีนี่มันยุคอะไรแล้วเนี่ย น่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะ
เออ
จริงป่ะคุณออโต้
จริงจริงจริงถามมันที่มึงจะเปลี่ยนได้ยังเนี่ย
มันมี yes กับ no แค่นี้มันจะไปสนุกอะไรอ่ะ
เออ
แบบนี้มันก็เอาป่ะเดี๋ยวผีตัวอื่นเขาก็จะมาแทนที่แบบชาลีอ่ะ
เออ
แล้วชาลีก็ต้องตกยุคไปผีถ้วยแก้วก็ต้องตกยุคไปเพราะว่าต้องมีผีตัวอื่นมาแทนที่อ่ะพวกของเล่นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยพิธีกรรมต่างๆก็ต้องมาแทนที่ในยุคใหม่ๆตอนนี้มันเป็นยุคดิจิตอลแล้วไงมันเข้า 4.0 แล้ว
4.0
4.0 ไงแต่ประเทศเรานี่มันทำให้เป็น 0.4
เฮ้ย เดี๋ยวช่องมึงก็บินหรอก
เอาเหรอ มันเป็นยุคใหม่แล้วอะชาลีเราควรที่จะเป็นแบบ yes กับ no ควรเป็นแท็บเล็ตไหมควรเป็น iPad ไหมควรทำแอปขึ้นมาไหม หรือว่ามีแล้ววะ ก็รู้สึกว่าแบบไอ้
ดินสอโง่ๆนะ
ดินสอแบบนี้มันไม่ควรจะเล่นกันแล้วไงมันเป็นยุคใหม่ก็มาบอกให้ชาลีฟังว่า ควรที่จะปรับพฤติกรรม ผู้บริโภคเขา บริโภคใหม่แล้วผีถ้วยแก้วก็เล่นกันมาเนิ่นนานแล้วควรจะเป็นจากผีถ้วยแก้วควรเป็นอะไรนะเป็นอะไรดี ผี iPhone ผี iPad อะไรเงี้ย
ผีไอแพด
ให้มันแบบเคลื่อนเองอ่ะแบบเฮ้ยมันทัชสกรีนเองอย่างเงี้ยมันน่าจะน่าตื่นเต้นกว่านะ
ชาลีงอนเปล่า
ชาลีงอนมะเนี่ยชาลี เฮ้ยชาลีแม่งงอนว่ะ ชาลีแม่งงอนอะ
เดี๋ยวจะให้ทำไงอ่ะ
โอเคชาลีเดี๋ยวจะซื้อสกุชชี่ให้ตัวหนึ่งเอาเปล่า ไม่เอาอีกสกุชชี่ไม่เอาอ่ะชาลีชอบเล่น Minecraft ไหม ไม่ชอบ ไม่งั้นไม่ต้องเล่นละไม่ให้เล่นสักอย่าง ไม่เอาสักอย่างก็ ไม่ต้องเล่นละอย่างนั้นอ่ะอย่าไปซื้อให้มันเลยเปลือง
เออเปลือง
เดี๋ยวถามก่อนเลยว่าชอบหน้ากากทุเรียนไหม อ๋อชอบ คุณออโต้ครับคือแบบว่าไอชาลีเนี่ยมันขยับกันเหมือนแบบเป็นเพื่อนเล่นเราเลยอะ เรารู้สึกว่าแบบ ไอเรื่องลี้ลับอะไรเงี้ยทำไมมันใกล้ตัวเรามากเลย คือพวกวิญญาณอะไรมันไม่กลัวเราเลยเหรอ หรือยังไง
ขอถามมึงก่อนได้ไหม
ว่า
แล้วมึงไม่กลัววิญญาณบ้างหรือไงวะ มึงแม่งคุยเป็นเพื่อนเล่นตั้งแต่ผีถ้วยแก้วอย่างเงี้ยเนี่ย
<laughs> คือเราอยากรู้ว่ามันไกลตัวเรามากจนถึงเราแตะไม่ได้เลยเหรอเรื่องพวกเนี้ย คือมัน
แตะไม่ได้นะ
มันห้ามแตะเลยเหรอ
เขาห้ามแตะเหรอ
ไม่รู้มีใครห้ามบ้างอะ
และที่มึงแตะนี่คืออะไรเนี่ย
คือจริงๆแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าห้ามเล่นห้ามเล่นนะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแบบว่าเราจะไปรู้ได้ไงวิญญาณเขาอาจจะเล่นกับเรา
เออ
วิญญาณเขาอยากจะเล่นกับเราหรือเปล่าอย่างเช่นตัวอย่างชาลีอ่ะเขาอาจจะเล่นกับเราเว้ยเขาก็เลยแบบหมุนไปหมุนมาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่วิญญาณเว้ยมันอาจจะเกิดกระแสลมที่เป็นแบบอย่างเช่นแอร์ขยับหรืออย่างเงี้ยทำให้ดินสอมันขยับหรือเปล่า
เออ เหรอ เหรอ
เออ นั่นแหละ
หรือว่ามึงใช้พลังจิตได้วะ
ไม่เว้ยจริงๆแล้วอ่ะ
อ่ะฮะ
รู้ว่าทำไมมันขยับ
ทำไมวะ
เพราะว่ากูใช้จมูก เนี่ย แค่เป่าจมูกมันก็ขยับแล้ว เอออยากรู้ว่าชาลีอ่ะเชื่อเรื่องพวกผีปีศาจเปล่า อยากจะรู้อ่ะ อ้าวไม่เชื่อ
มึงเป็นผีแต่มึงไม่เชื่อเรื่องชุดผีปีศาจอ่ะนะ
เดี๋ยวนะ ชาลี เองก็เป็นวิญญาณนะเองไม่เชื่อได้ไงวะ กูงงกับพฤติกรรมชาลีชาลีมากเลยว่าทำไมมันไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นผีเหรอหรือยังไงหรือว่าไม่เชื่อว่าตัวเองเป็นวิญญาณ
ลองถามวันนี้มันเป็นผีหรือเปล่า
ชาลีชาลีครับสรุปนี่เองเป็นวิญญาณหรือเปล่า มันตอบว่าไม่ คืออะไร
คืออะไร
มันตอบว่าไม่คืออะไร
แล้วมันคืออะไร
ไม่ใช่วิญญาณแล้วคืออะไร คือสกุชชี่ลอยมาแล้วไงวะฮะมึงเป็นวิญญาณสกุชชี่หรือไงวะหรือว่าเป็นวิญญาณแบบสลามเหรอวะกูไม่เข้าใจมันเป็นอะไรเราต้องเรียกว่าอะไรพยาธิหรือเปล่าพยาธิตัวตืด
พยาชนตื่น
ฮะชาลีอีกคำถามหนึ่งอะอยากรู้ว่าchannel ช่องต่อตอร์ปิโดเนี่ยน้องๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาเรียนเก่งกันหรือเปล่า อ้าวอ้าวอ้าวกระทืบมันเลยนะกระทืบมัน
อ้าว กระทืบมันเนี่ย
กระทืบมันเลย
กระทืบชาลี
กระทืบชาลีเลย
กระทืบแม่ง
ไปเล่นกับคนอื่นก่อนไป
มันไม่ไปเว้ย
ไปเล่นกับคนอื่นก่อนไปไปไปเดี๋ยวเราลองเป่าดูนะ ไปดิวะ ชาลีมึงไม่ไปอ่ะ
นี่ขนาดเป่าเนี่ย
ทำไมมันไม่ไป
นี่ขนาดเป่าเนี่ย
ปิดไปทางอย่างนี้ก็ได้มันไม่ยอมไปอ่ะเดี๋ยวชาลี bye bye กล้องหน่อยก็ถ้าชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์นะครับถ้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์แนวผีอีกชาลีชาลีกด Subscribe เร็วเดี๋ยวดู ชาลีกด Subscribe เห็นปะโถชาลีกด Subscribe <laughs> เดี๋
อะไร
ยวนะ
อะไร
โตหลอดมึงเข้ามาในซีนกล้อง
เออไอ้เหี้ย
ออกไปโอเคครับเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับหน้าแตกแล้วกูไปแล้วบ๊ายบาย